ดูคลาสสิกมากๆนะครับ นี่ไปเลี่ยมห้อยคอเนี่ย ไม่อายใครแน่นอนนะครับผม สวัสดีครับกราบสวัสดี FC และลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเอาใจสายเหนียวนะครับ จะพาท่านมาดูพระอีกรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ที่น่าเก็บมากเลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับ ชื่อว่ารุ่นรวย9แชะนะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ ก็คือมีเนื้อเงินด้วยกันถึงครึ่งลังนะครับ 1ลังเนี่ยจะมีพระอยู่ 50 เหรียญนะครับ แล้วก็มีเนื้อเงินอยู่ถึง 25 เหรียญนะครับถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สุดจริงๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะนะครับ รายการที่ 23 24 แล้วก็ 25 เนี่ย เป็นเนื้อเงินลงยาร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเปิดลังใหม่นะครับ มีแค่เปิดออกมาแค่ 5 ลุ้นเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ มาลองดูเหรียญจริงกันก่อนดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าเหรียญเนี้ยผมเพิ่งเปิดไป5ลุ้นนะฮะ ซึ่ง1ใน5เหรียญเนี่ยมีผมเจอเนื้อเงินแค่เหรียญเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นท่านยังมีโอกาสลุ้นเนื้อเงินอีกเยอะเลยนะครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ลุ้นแล้วได้แต่เหนือล่างๆนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะฮะ จะได้เก็บเนื้อบนๆไว้ให้ลูกค้านะครับผม มาดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับ รายการนี้นะครับเป็นรายการที่ 35 นะครับ เหนือทองทิพย์ซาตินลงยาน้ำเงินขอบน้ำเงินนะครับดูนี่นะครับผม หน้าหลวงพ่อ นี่เด้งนูนออกมาเลยนะครับ แล้วก็มีความคมชัดมากเลยนะครับ ดูแววตาหลวงพ่อเนี่ย เปลี่ยนไปด้วยเมตตาแล้วก็บารมีนะครับผมด้านข้างนะครับ ก็จะมีลงยาคุ้ยพื้นรอบๆนะครับ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยก็จะลงยาเต็มเหรียญเลยนะครับ ตัวขอบนะครับก็จะปั๊มว่าวัดห้วยด้วน ตำบลทานทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ พ.ศ. 2564 นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีปั๊มว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมอายุ 100 ปีนะครับผม นี่ มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับนี่เอาใจสายเหนียวโดยเฉพาะเลยนะฮะ ตรงกลางนะครับก็จะเป็นยัน9ยอดนะครับซึ่ง สายเหนียวรู้กันอยู่แล้วเนาะว่า เป็นยันครูที่ ใช้ป้องกันอันตรายแล้วก็ ช่วยในเรื่องคงกระพันชาตรีเป็นหลักนะครับผม นี่ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะปั๊มรายการเป็นเนื้อรายการนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับก็เป็น ทอทหารนะครับแล้วก็ตัวเลข35เนี่ยก็คือรายการที่35นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ใบรายการให้ดูนะครับผม นี่ ถัดลงมาหน่อยนะครับจะเป็นรูปปืนนะครับ นี่ ชื่อรุ่นก็บอกแล้วนะครับ รวย9แชะก็คือเน้นสายเหนียวนะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ ชื่อว่ารวย9แชะนะครับนี่ เอาใจสายเหนียวนะครับแล้วก็วัยรุ่นทำกินอย่างเรานะฮะ นี่นะครับ ตรงข้างๆนี้นะครับก็จะเป็น เลข run number นะครับอย่างอันนี้นะครับก็จะเป็นเลข31นะครับ รุ่นนี้นะครับสร้างน้อยมากๆนะครับสร้างแค่100ลังเท่านั้นนะฮะ อนาคตไกลแน่นอนฮะ นี่ ด้านขอบนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับยันล้อมรอบเลยนะครับ นี่ไม่ต้องห่วงเลย นี่ มาดูเหรียญอื่นกันบ้างครับ นี่เหรียญนี้นะครับ จะเป็นรายการที่26นะครับเนื้อนวะซาตินลงยาแดงขอบดำนะครับ นี่สวยๆเลยครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับ มีแต่เนื้อบนๆเลยนะฮะ สวยงามมากๆแล้วก็ ลุ้นเนื้อเงินถึง25เหรียญเนี่ย ผมยังไม่เห็นผู้สร้างคนไหนทำถึงครึ่ง ลังขนาดนี้นะครับ สวยงามมากนี่ อันนี้ก็จะเป็นนวะซาตินสวยๆเลยนะครับ เลข61สวยๆเลยครับ เหรียญแต่ละเนื้อนะครับมีไม่เกิน100เหรียญนะครับ นี่สวยงามมากครับ มาดูเหรียญอื่นกันบ้างครับ นี่นะครับ เป็นรายการที่47นะครับเนื้อ 2K พ่นทรายหน้าเงินคุยพื้นลงยาน้ำเงินนะครับ นี่ เอาไปเลี่ยมทองนะฮะรับรองไม่อายใครแน่นอนนะครับผม ความสวยพระหลวงพ่อพัฒน์หลายรุ่นนะครับสวยงามมากนะครับ นี่ ดูด้านหลังสิครับโอ้โห 2K เนี่ย ทำได้สวยมากเลยนะครับนี่ พระหลวงพ่อพัฒน์นะครับหลายรุ่นนะครับทำออกมาได้สวยนะครับผมเคยเลี่ยม ห้อยคอแล้วก็ไปเจอเซียนพระรุ่นใหญ่นะครับ ท่านก็คือท่านไม่รู้จักหลวงพ่อพัฒน์นะฮะต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยยังไม่รู้จักหลวงพ่อพัฒน์ ได้ หยิบเหรียญของผมไปส่องดูนะครับโอ้โห แล้วผมก็ให้เขาทายว่าเอ้ยพี่ลองตีราคาดิองค์นี้เท่าไหร่ เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นหลักหมื่นนะสวยขนาดนี้โอ้โหผมนี่ยิ้มแฉ่งเลย นะครับ ใครมีติดคอไว้เนี่ยไม่อายใครแน่นอนครับ มา ดูเหรียญอื่นกันบ้างดีกว่าครับ มาดูอีกเหรียญนะครับ อันนี้เป็นรายการที่49นะครับเนื้อแบ็คโรเดียม นะครับเสือเงินนะครับนี่เป็นลายเสือนะครับ ชุบแบ็คโรเดียมดุๆเลยนะฮะ นี่ ใครเกิดวันเสาร์หรือชอบสายดุๆนะฮะโอ้โห ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว นะครับ นี่ และ อีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นรายการที่8นะครับเนื้อเงินซาตินลงยาขอบส้มนะครับนี่ เงินซาตินนี่อย่างสวยนะครับผม สวยงามมาก นี่นะครับ เลข78นะครับผม เนื้อเงินนะครับ จะตอกงองูนะครับแล้วก็รายการข้างบนนะครับผม นี่ ดูคลาสสิกมากๆนะครับนี่ไปเลี่ยมห้อยคอเนี่ย ไม่อายใครแน่นอนนะครับผม สำหรับใครที่สนใจผมยังพอมีให้แบ่งปันนะครับการันตีเนื้อเงิน25เหรียญนะครับผม และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ